กระดูกหักจากกระดูกพรุนพบทุก สาม วินาที และถ้าคุณอายุเกิน ห้าสิบ ปี คลิปนี้คุณต้องฟัง ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจตรีนายแพทย์ธงชัยสุนทราภาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในนามของสมาคมออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย วันนี้จะมาพูดคุยให้ทุกท่านฟังถึงเรื่องของโรคกระดูกพรุนที่ทุกท่านจะรู้สึกว่าให้มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากวุ่นวายนะ แต่ที่จริงถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยเราจะสามารถเคลียร์มันได้ สามารถทำความรู้จักมันได้และรักษาดูแลตัวเองได้ดี โดยผมจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ โดยส่วนแรกนะครับเนื้อหาของกระดูกพรุนตรงๆเลย ส่วนเนื้อหาส่วนที่สองคือความสำคัญของแคลเซียมและวิตามินดี ซึ่งต้องมีความสัมพันธ์กับโรคกระดูกพรุนที่เราจะพูดถึง โรคกระดูกพรุนก็คืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทำให้ตัวเนื้อกระดูกเนี่ยมันผิดปกติมันบางลง พอมันบางลงแล้วก็เลยทำให้กระดูกเปราะบางมากยิ่งขึ้น และเกิดการแตกหักง่าย กระดูกสันหลังของคนอายุ สามสิบ ปีนะครับซึ่งเป็นกระดูกปกติ เทียบกับด้านขวามือจะเป็นกระดูกสันหลังของคนไข้ที่อายุ หกสิบห้า ปี จะเห็นความแตกต่างของเนื้อกระดูกชัดเจนนะครับขวามือคือกระดูกพรุนด้านซ้ายมือคือกระดูกปกตินะครับอันนี้ถ้าเราลองขยายภาพใช้กล้องจุลทรรศน์ขยายเข้าไปจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น กระดูกสันหลังที่อายุ สามสิบ ปี พอเราขยายเข้าไปจะเห็นว่าเนื้อกระดูกยังเป็นแผ่นค่อนข้างชัดเจน แต่พอเป็นกระดูกพรุนเนี่ยกำลังขยายเท่าเดิมนะครับตำแหน่งเดียวกันจะพบว่าเนื้อกระดูกเนี่ยมันบางลงมีรูพรุนมากยิ่งขึ้น ซึ่งสาเหตุนี้ก็จะทำให้กระดูกมันแตกหักได้มากขึ้นหรือง่ายขึ้นนะครับปัจจุบันคศสองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าตัวเลขที่เขาศึกษามาเนี่ยเขารวบรวมมาจนถึงปีคศสองพันเท่านั้นพบว่าประชากรโลกในตอนนั้นนะครับมีประมาณ หกพัน ล้านคน มีคนไข้ที่เป็นกระดูกพรุนเนี่ยสองร้อยล้าน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าความเป็นจริง เนื่องจากคนไข้บางประเทศหรือบางเมืองเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงการวินิจฉัยได้นะครับแต่ในจำนวนที่เขาคิดว่า สองร้อย ล้านคนที่เป็นกระดูกพรุนเนี่ยพบว่ามีคนไข้เกิดอุบัติเหตุ หรือไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดกระดูกหักจากกระดูกพรุนได้หนึ่งครั้งทุกๆสามวินาที เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ประมาณหนึ่งนาทีเนี่ยมีคนไข้เกิดกระดูกหักทั่วโลกแล้วอย่างน้อย ยี่สิบ ครั้ง สิ่งที่เราต้องมาสนใจกระดูกพรุนเพราะว่าอะไร เพราะว่าในสุภาพสตรีเนี่ยที่อายุเกิน ห้าสิบ ปี เราจะพบว่า หนึ่งในสาม จะมีโอกาสเกิดกระดูกหักจากกระดูกพรุน ในสุภาพบุรุษก็ไม่น้อยหน้านะครับ หนึ่งในห้า ที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไปมีโอกาสเกิดกระดูกหักจากกระดูกพรุนอย่างน้อยหนึ่งครั้งเช่นเดียวกัน ก็คือเรื่องของชนิดของกระดูกพรุน กระดูกพรุนจะแบ่งเป็นสองชนิดก็คือแบบปฐมภูมิคือเกิดจากตัวของร่างกายของเราเอง ซึ่งมันก็แยกออกเป็นสองย่อยนะครับ ก็คือกระดูกพรุนที่เกิดภายหลังหมดประจำเดือน ซึ่งจะพบในสุภาพสตรี และอีกประเภทหนึ่งคือกระดูกพรุนที่พบในผู้สูงอายุ ซึ่งพบได้ทั้งสองเพศทั้งชายและหญิง กับชนิดทุติยภูมิ ซึ่งเป็นกระดูกพรุนที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆ และทำให้กระดูกพรุนหรือบางลง เช่น คนไข้ที่เป็นเบาหวานบางชนิด คนไข้ที่ทานยาสเตียรอยด์ คนไข้ที่ได้ยารักษามะเร็งบางประเภทนะครับ พวกนี้ก็จะทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้กระดูกพรุนตามมาทีหลัง ที่สำคัญก็คือกระดูกพรุนเนี่ยมันไม่มีอาการแสดงอะไรให้เราเห็นนะครับ คนไข้อาจจะรู้สึกเหมือนกับปวดเมื่อยตัวนิดๆหน่อยๆ หรือสังเกตว่าตัวเองตัวเตี้ยลงหลังค่อมขึ้น ส่วนใหญ่ที่คนไข้กระดูกพรุนน่าจะมาโรงพยาบาลก็เพราะว่าคนไข้มักมีเรื่องของกระดูกยุบตัวหรือกระดูกหักในส่วนใดส่วนหนึ่ง เช่น ส่วนของข้อมือ ส่วนของกระดูกหลัง ส่วนของข้อสะโพกนะครับ อะไรจะเกิดขึ้น สมมติว่าคนไข้มีกระดูกหลังหักจากกระดูกพรุน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าอุบัติเหตุนั้นรุนแรง เช่นคนไข้ลื่นพลัดตกหกล้มแล้วก้นกระแทกกระดูกหลังยุบตัว คนไข้จะมีอาการปวดเฉียบพลันทันที แต่คนไข้บางรายไม่มีอุบัติเหตุลักษณะนี้เลย แค่หย่อนก้นลงไปนั่งกับเก้าอี้หย่อนตัวแรงนิดนึง แต่ทำบ่อยๆ กระดูกหลังก็จะทรุดตัวได้ คนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะไม่มีอาการปวดรุนแรง แต่จะมีอาการปวดหลังเป็นๆหายๆเรื้อรัง คนไข้บางคนก็อาจจะมาด้วยเรื่องของส่วนสูงลดลง รู้สึกว่าหลังตัวเองค่อมหรือหลังตัวเองคดงอนะครับ คุณภาพชีวิตคนไข้ก็จะแย่ลง การเดินก็จะเซๆมากขึ้น ก็จะทำให้มีโอกาสเกิดการพลัดตกหกล้มได้มากขึ้น มีโอกาสเกิดกระดูกหักได้ง่ายขึ้น และก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีการเสียชีวิตได้มากขึ้นจากอุบัติเหตุที่พลัดตกหกล้ม การวินิจฉัยโรคนะครับ ปกติแล้วอย่างที่ผมให้ดูภาพเอ็กซเรย์ช่วงต้นๆ ปกติคุณหมอที่เขาดูเอ็กซเรย์กระดูกหลังและกระดูกข้อสะโพกเป็นประจำอาจจะพอแยกได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เป็นหมอกระดูกอาจจะไม่เห็นความแตกต่างกันมากนะ เพียงแต่ว่ามันบอกได้คร่าวๆนะครับว่ากระดูกแค่นี้ดูบาง แต่ไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าคนไข้เป็นกระดูกพรุนนะครับ การวัดอัลตราซาวด์ของกระดูกส้นเท้า ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยมันมีข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือหนึ่งราคามันไม่แพง ไม่มีรังสีเลยเพราะมันใช้อัลตราซาวด์ดูกระดูกส้นเท้าของเรา สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ใช่เครื่องมาตรฐานที่จะบอกเราว่าเป็นกระดูกบางหรือพรุน เครื่องนี้ถ้าเราไปวัดแล้ว เครื่องอัลตราซาวด์พวกนี้เนี่ยถ้ามันบอกเราว่ากระดูกปกติ พอจะอนุมานได้ว่าเราน่าจะมีกระดูกปกติ แต่ถ้ามันอ่านมาว่ากระดูกเราบางหรือพรุน อย่าเพิ่งรีบร้อนเชื่อมันนะครับ ต้องไปตรวจด้วยเครื่องวัดที่มาตรฐานก็คือตัวนี้จะเป็นตัววัดมวลกระดูกมาตรฐาน เป็นเตียงครับ เราไปนอนชิวๆรังสีน้อยมาก แล้วมันจะถ่ายอยู่ สาม จุดนะครับ ก็คือกระดูกสันหลังข้อสะโพกข้างที่เราไม่ถนัดหรือข้อมือนะครับ แต่ปกติเราจะทำสองจุดก็คือกระดูกสันหลังกับข้อสะโพกข้างที่ไม่ถนัด ยกเว้นแต่ทำไม่ได้ เช่นคนไข้ถูกผ่าตัดบริเวณนั้น ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นที่ข้อมือได้ ทุกโรคนะครับ การป้องกันดีกว่าการรักษาเสมอ การป้องกันที่ดีก็คือทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง ตั้งแต่ในช่วงที่ร่างกายอยู่ในช่วงที่มีการสะสมแคลเซียมได้มาก สอง ก็คือการออกกำลังกายที่มีน้ำหนักลงกระแทกลำตัวที่เหมาะสม เช่น การเดิน การวิ่งจ็อกกิ้ง ขี่จักรยาน พวกนี้ก็จะมีน้ำหนักกระแทกที่ส่วนของกระดูกของร่างกายทำให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้น การใช้ยาบางชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์นะครับ ยาชุดยาต้มบางชนิดที่เราไม่ทราบที่มาที่ไป พวกนี้มันอาจจะมีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่ ทีนี้เรามาดูว่าอาหารที่มีแคลเซียมสูงเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับอายุของเราด้วยน้ำหนักตัวของเราด้วยว่าเราต้องการเท่าไหร่นะครับ ในภาพก็จะเห็นว่าความต้องการของแคลเซียมในช่วงอายุแต่ละช่วงอายุเนี่ยไม่เท่ากัน ลองดูในส่วนของคนไข้ที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องการแคลเซียมประมาณวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม มีข้อแนะนำว่าต้องไม่เกินครั้งละเนี่ย ห้าร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมนะครับ เพราะว่าเป็นจุดสูงสุดที่ร่างกายสามารถจะดูดซึมได้ดีสุด ถ้าเราไปอัดอัดอัดมากๆ เช่นเรากินยาเม็ดแคลเซียมแล้ว ห้าร้อย มิลลิกรัม แล้วยังไปกินงาดำใช่ไหมครับที่มีแคลเซียมสูง พวกนี้เนี่ยพอมารวมกันปริมาณแคลเซียมมันเยอะเกินไป ร่างกายอาจจะดูดซึมได้น้อยลงด้วยซ้ำ แล้วก็ที่สำคัญคือมีงานวิจัยในคนไทยนะครับบอกว่าคนไทยเราเนี่ยจะได้แคลเซียมจากอาหารที่เราทานเป็นประจำเนี่ยวันหนึ่งประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัม เราได้แคลเซียมขาดทุกวันวันละ หกร้อย มิลลิกรัม แล้วทำไมร่างกายเราไม่เป็นอะไรหมออย่ามาหลอกสิ มันมีเหตุผลนะครับ เพราะว่าการที่เราทานแคลเซียมน้อยแต่เราไม่เป็นอะไร ปกติเนี่ยแคลเซียมที่อยู่ในกระแสเลือดเป็นตัวสำคัญมาก มันมีน้อยนะครับ แต่ว่ามันสำคัญ ร่างกายเราจะไม่ยอมให้มันมากหรือน้อยกว่าปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเราทานอาหารที่มีแคลเซียมไม่พอ เราไม่เป็นอะไร เพราะว่าร่างกายไปบังคับให้กระดูกละลายแคลเซียมออกมาช่วยในเลือดวันละเล็กวันละน้อย เพราะฉะนั้นพอมันออกมาวันละเล็กวันละน้อยก็ขึ้นอยู่กับแคลเซียมที่เราสะสมในกระดูกของเรา มีมากก็ใช้ได้นาน มีน้อยแป๊บเดียวก็บางหรือพรุน คราวนี้การรักษาโรคกระดูกพรุนนะครับ จุดมุ่งหมายในการรักษาอันดับแรกเลยก็คือทำยังไงให้คนไข้ไม่มีกระดูกหักหรือมีกระดูกหักน้อยสุด จุดมุ่งหมายที่สองเราถึงจะไปเน้นถึงเรื่องของการลดการสูญเสียของมวลกระดูกไม่ให้กระดูกมันสลายตัว ทำยังไงให้กระดูกของเราที่มันหนาๆอยู่เนี่ยไม่บางลง แล้วทำยังไงให้กระดูกที่มันบางๆลงเนี่ยเพิ่มหนามากขึ้น ทำให้ความแข็งแรงของกระดูกมากขึ้น ถ้าเราทำได้ตามจุดมุ่งหมายนี้เนี่ยเราจะช่วยคนไข้ได้ ทำให้คนไข้ลดอาการปวด ทำให้คนไข้สามารถเคลื่อนไหวตัวเองได้เพิ่มมากขึ้น ทำให้คนไข้ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น อันนั้นเป็นจุดมุ่งหมายในการรักษากระดูกพรุนนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้บางคนก็จะถามว่าอ้าวรักษาไปแล้วหนึ่งปีสองปีสามปีทานยารักษากระดูกพรุนทำไมมวลกระดูกไม่เพิ่มล่ะการที่มวลกระดูกไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ไม่ลดลงอันนี้ถือว่าการรักษาประสบความสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบผมเองก็โลภครับผมอยากให้ได้ผลการรักษาดีกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้มวลกระดูกมากขึ้นไปกว่านั้นมันก็ต้องไปเพิ่มวิธีการต่างๆทำยังไงให้คนไข้มีมวลกระดูกเพิ่มมากขึ้นเต็มที่เท่าที่ศักยภาพของร่างกายจะทำได้อันนั้นก็เป็นแนวทางในการรักษาเพราะฉะนั้นพอคนไข้ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นกระดูกพรุนแล้วการรักษาหลักๆที่คุณหมอก็จะให้นะครับก็คือแนะนำให้ทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงถ้าสมมติทานจากอาหารไม่ได้ก็อาจจะต้องทานเป็นอาหารเสริมที่มีแคลเซียมสูงได้รับวิตามินดีที่พอเหมาะแล้วก็ต้องทานยาหรือได้รับยาฉีดรักษาเรื่องของกระดูกพรุนต้องออกกำลังกายที่มีน้ำหนักมากระแทกที่ส่วนของกระดูกนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบเช่นการเดินการจ็อกกิ้งการขี่จักรยานว่ายน้ำเนี่ยดีต่อสุขภาพแต่ไม่ได้ช่วยเพิ่มมวลกระดูกนะครับเพราะว่าพอเราลงน้ำปุ๊บน้ำหนักตัวเราจะลดลงต้องป้องกันการพลัดตกหกล้มของคนไข้ด้วยเพราะจุดมุ่งหมายในการรักษากระดูกพรุนคือต้องทำยังไงให้อุบัติการหักของกระดูกมันลดลงมันไม่ใช่เพียงแต่การจัดพื้นที่บ้านให้เรียบร้อยนะครับไม่เกะกะต้องดูเรื่องสายตาต้องส่งไปตรวจเรื่องสายตาคนไข้เป็นต้อหินต้อกระจกอะไรหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่เกิดกระดูกหักจากกระดูกพรุนก็ต้องให้การรักษาไม่ว่าจะโดยการรักษาโดยการผ่าตัดหรือไม่ต้องผ่าตัดเพราะฉะนั้นโดยสรุปรวมของโรคกระดูกพรุนนะครับผมไม่อยากให้คนไข้ต้องกังวลใจหรือตกใจนะครับเพียงแต่ต้องเข้าใจตัวโรคพอเราเข้าใจตัวโรคเราก็จะป้องกันมันได้ถ้าเราป้องกันมันได้สาเหตุต่างๆก็จะลดลงโอกาสเกิดกระดูกพรุนก็จะน้อยลงหรือแม้เป็นกระดูกพรุนแล้วที่สำคัญคือต้องรักษาต่อเนื่องคนไข้บางทีรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนปวดเมื่อยตัว พอตรวจว่าเป็นกระดูกพรุนได้ยาไปทานปีหนึ่งดีละคนไข้รู้สึกไม่ปวดไม่ตัวคิดว่าตัวเองหายแล้ว แล้วก็ขาดการรักษาไป ขาดยาไปปุ๊บกระดูกมันก็จะละลายตัวออกมาเหมือนเดิมเพราะเป็นโครงสร้างของร่างกายของเราที่เปลี่ยนไปตามอายุหรือเปลี่ยนไปตามเพศอย่างที่เรียนให้ทราบ